E se io muoio da partigiano
โอ Bella ciao bella ciao bella ciao ciao ciao
E se io muoio da partigiano
Tu mi devi seppellire
Mi seppellire lassù in montagna
Oh bella ciao bella ciao bella ciao ciao ciao
Mi seppellire lassù in montagna
Sotto l'ombra d'un bel fronte
เฮ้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 
สมองบอลสมองชาโฟตะเราสมองสไลเซตะมองสลองตองแรงสองลองแซงแรงมันเป็นสลองสแมงสลองกลางแดงทั้งแมงเจงมองวังคอแข็ง
อิตาลีมีทรงลงแซงแรงด้วยเนี่ย
กำลังเซิร์ฟกันเลยครับเมื่อกี้
ไอ้ก็ที่มาธีมอิตาลีขนาดนี้ก็เพราะว่าวันนี้เราจะพูดถึงสถาปัตยกรรมของอิตาลีกัน
เฮ้ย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 
ซึ่งสถาปัตยกรรมเนี่ยมันแบบเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกกันเลยทีเดียว
ทุ่ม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 
ทำไมเป็นยิ่งใหญ่จังวะ
ทุ่มพุ่ม
กูไม่อยากพูดแล้ว
เอาหน่อยเอาหน่อย
วันนี้จะพูดถึงโคลอสเซียมกัน
เฮ้ย สถานที่แห่งการฟาดฟัน
ใช่ที่มันเป็นเหมือนสนามกีฬาใหญ่ยักษ์ของอาณาจักรโรมันที่เก่าแก่
เป็นอัศจรรย์วงกลม
ใช่ซึ่งผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะเคยเห็นผ่านๆตากันมาบ้างทั้งจากหนังจากซีรีส์
มันโด่งดังมาก
สารคดีต่างๆเพราะมันดังมากๆ
Gladiator
ใช่ใน Gladiator เนี่ยก็มี
ส่วนมากที่เราเห็นในหนังมันก็จะเป็นแบบเฮ้ยเหมือนเอาคนมาสู้กันอะไรเงี้ยเป็นทาสจับทาสมาสู้กัน
ใช่เป็นจัดแข่งกีฬาที่แบบเกี่ยวกับการสู้รบอะไรกัน
การสู้รบกัน
ซึ่ง Gladiator เนี่ยก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นการแข่งขันสุดโด่งดังประจำโคลอสเซียมเลย
การสู้รบในสมัยนั้นมันคือแบบอยู่ในสายเลือดไงใครก็ชอบดูการชกต่อยกัน
จักรวรรดิแห่งนักรบนะ วันนี้เราก็เลยจะมาเล่าให้ฟังกันว่าเขาสร้างโคลอสเซียมขึ้นมาทำไม
เฮ้ย
แล้วก็มันสำคัญยังไงกับจักรวรรดิโรมันกันบ้างและไอ้ Gladiator การแข่งขันสุดโด่งดังประจำโคลอสเซียมเนี่ยมันคืออะไรมีที่มายังไง เพราะว่ามันเรียกได้ว่าเกิดมาคู่กันเลย
นั่นน่ะสิ
Gladiator กับโคลอสเซียมเนี่ยวันนี้เราจะมาเล่าให้ฟังกันฮะ
มา switch mode กันหน่อยมา
อ่ะว่าแล้วก็ narrator มาเลยฮะ โคลอสเซียม หนึ่งในสถาปัตยกรรมแห่งอาณาจักรโรมัน ที่มีชื่อเสียงที่สุด ที่ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของเนินเขาปาลาทีน เป็นสนามกีฬากลางแจ้งขนาดใหญ่ ตั้งอยู่ใจกลางกรุงโรม ซึ่งโคลอสเซียมเป็นสนามกีฬาทรงกลมที่มีขนาดใหญ่ที่สุดแห่งยุค โดยถูกสร้างขึ้นเมื่อปีคศ 72 ในสมัยจักรพรรดิเวสปาเซียน โดยมีขนาดความกว้าง 527 เมตร สูง 57 เมตร และมีทั้งหมด 4 ชั้น สามารถจุคนได้มากถึง 50,000 ถึง 80,000 คน ซึ่งสร้างด้วยหินและทรายภูเขาไฟที่ช่วยเพิ่มความแข็งแกร่ง ให้สามารถแข็งตัวได้แม้กระทั่งในน้ำ นอกจากนั้น ยังมีโครงสร้างที่แข็งแรง และมีระบบระบายน้ำที่ยอดเยี่ยม เพื่อป้องกันน้ำขังในวันที่ฝนตกอีกด้วย และแม้จะมีขนาดใหญ่และจุคนได้มากมาย แต่ด้วยการออกแบบโถงทางเดิน และทางเข้ามากถึง 76 ช่องทาง จึงทำให้ผู้ชมไปสู่ที่นั่งได้อย่างรวดเร็ว ยังไม่รวมทางเดินใต้ดินที่เหมือนกับเขาวงกตและมีเวทีที่ยกขึ้นด้วยรอก เพื่อปิดบังประตูกลบนพื้นสังเวียน ที่เพิ่มความตื่นเต้นให้กับผู้ชมมากขึ้นอีกด้วย
ซึ่งแต่เดิมโคลอสเซียมแห่งนี้ได้รับการขนานนามว่าฟาเวียแอมพิเธียเตอร์ ตามนามสกุลของจักรพรรดิผู้ริเริ่มให้สร้างสิ่งนี้ขึ้นมา เพื่อต้องการที่จะหล่อหลอมราชวงศ์ขึ้นมาใหม่สำหรับตระกูลของพระองค์เอง จึงริเริ่มโครงการก่อสร้างขนาดมหึมาขึ้น และเมื่อสร้างเสร็จก็ทำให้โคลอสเซียมกลายเป็นสนามกีฬาของโรมันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดและแพงที่สุดเท่าที่เคยมีการสร้างขึ้นมาเพราะนอกจากเป็นสิ่งก่อสร้างที่มีขนาดใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาในสมัยอาณาจักรโรมันแล้ว ก็ยังตกแต่งด้วยทรัพย์สินและทองคำที่โรมันยึดมาจากพระวิหารที่เยรูซาเล็มอีกด้วย ส่วนจุดประสงค์ในการสร้างโคลอสเซียมขึ้นมานั้น เพื่อใช้เป็นลานประหารและใช้ในการแสดงละครเกี่ยวกับทวยเทพเพื่อมอบความบันเทิงให้แก่ผู้ที่มาเข้าชม และอีกกิจกรรมหนึ่งที่ได้รับความนิยมสูงสุดในโคลอสเซียมแห่งนี้ก็คือการแข่งขันกลาดิเอเตอร์
โดย Gladiator นั้นคือการที่นักสู้จะประลองการต่อสู้กัน ซึ่งจะถูกเริ่มขึ้นเพื่อพิธีกรรมในงานศพของพลเมืองที่ร่ำรวยเท่านั้น แต่หลังจากเวลาผ่านไปหลายสิบปี มันได้ถูกพัฒนาให้กลายเป็นความบันเทิงของผู้ชมเสียมากกว่า จากหลักฐานบ่งบอกได้ว่าการต่อสู้ประเภทนี้มีมาก่อนการสร้างโคลอสเซียมเสียอีก แต่ในช่วงที่จัดการแข่งขันนี้ขึ้นที่โคลอสเซียมนั้น ได้มีการพัฒนากฎกติกาต่างๆ แปลกใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆ เพื่อเพิ่มความเร้าใจให้กับคนดูนั่นเอง ทั้ง Gladiator ที่สู้กันเอง หรือจะเป็นการต่อสู้กับสัตว์ป่า อาทิสิงโต เสือ และช้าง โดยมีชีวิตเป็นเดิมพันเช่นกัน ซึ่งนักสู้ Gladiator จะถูกแบ่งออกเป็น 10 ระดับ และระดับสูงสุดจะได้รับเงินจากการต่อสู้ครั้งเดียวเป็นเงินมากกว่า 15 เท่าของรายได้ทั้งปีของทหารราบเลยทีเดียว
โดยเหล่ากลาดิเอเตอร์ส่วนใหญ่ก็คือทาสที่ถูกบังคับให้ต้องกลายมาเป็นกลาดิเอเตอร์ ส่วนการประลองบนเวทีแห่งนี้จะต้องสู้กันเพื่อรับอิสรภาพและนำเกียรติยศออกไปให้ได้ แต่ต้องเสี่ยงด้วยชีวิตเช่นกัน และนอกจากที่จะต้องสู้กับคู่ประลองแล้ว ยังต้องเสี่ยงชีวิตเพื่อต่อสู้กับสัตว์ร้ายด้วยเช่นกัน ด้วยเหตุนี้ตรงมุมหนึ่งของสังเวียนจึงมีประตูแห่งความตาย หรือ Gate of Death ที่เอาไว้ขนย้ายศพของผู้ประลองที่แพ้ออกจากโคลอสเซียมนั่นเอง และสำหรับกลาดิเอเตอร์ที่ตายจากการต่อสู้จะถูกสาปให้เร่ร่อนกลายเป็นผีอยู่ในโลกตลอดไป ซึ่งความบันเทิงนี้กินเวลามากกว่า 500 ปี จนกระทั่งกรุงโรมและจักรวรรดิโรมันนั้นล่มสลายไป และเนื่องจากภัยธรรมชาติแผ่นดินไหว และภาวะสงครามหลายต่อหลายครั้งทำให้โคลอสเซียมนั้นเสื่อมสภาพและเริ่มพังทลายลงในบางส่วน จึงทำให้โป๊ปเกรกอเรียสแมกนุสซึ่งเป็นประมุขของคริสตจักรคาทอลิกได้ทำการบูรณะและเปลี่ยนแปลงโคลอสเซียมให้กลายเป็นโบสถ์ในช่วงปีคศ 590 เป็นต้นมา
โคลอสเซียมจึงได้รับการบูรณะซ่อมแซมมาอย่างต่อเนื่อง และล่าสุดเมื่อปีคศ 1992 ธนาคารเอกชนแห่งหนึ่งได้ให้งบประมาณบูรณะโคลอสเซียมครั้งใหญ่ และเสร็จสมบูรณ์เมื่อปี 2003 จนกลายเป็นโคลอสเซียมที่สมบูรณ์ในปัจจุบัน แม้ประวัติของโคลอสเซียมจะเต็มไปด้วยการนองเลือดและความโหดร้าย แต่ถ้าพูดถึงรูปแบบการก่อสร้างแล้ว ก็ถือเป็นสิ่งที่น่ายกย่องของชาวโรมันในยุคสมัยนั้นเป็นอย่างยิ่ง ที่สามารถสร้างสนามกีฬาที่มีขนาดใหญ่และแข็งแรงได้ในเวลาเพียงแค่ 8 ปี และยังกลายเป็นต้นแบบของสนามกีฬาในยุคปัจจุบันอีกด้วย และด้วยเหตุผลนี้ทำให้โคลอสเซียมได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งใน7สิ่งมหัศจรรย์ของโลกที่ปัจจุบันยังตั้งอยู่ที่กรุงโรมประเทศอิตาลี
นี่คือความสุดยอดของโคลอสเซียม
อืม
ผมเพิ่งรู้ว่าสร้างแค่8 ปีเองนะเนี่ย
เอ
เออ
อยิ่งใหญ่ขนาดนั้น
เออ
แล้วการสร้างอ่ะใช้แบบกษัตริย์สององค์อะ
เออ
หมายถึงว่าพอไอ้เวสปัสเซียนเนี่ยอยากจะสร้างแต่
อ่า
เออ
อีกปีเดียวจะเสร็จแล้วตาย
เอา
ลูกก็เลยสานต่อเจตนารมณ์
อ๋อ
อืม
ลองนึกภาพแบบในยุคนั้นน่ะมันสี่ชั้นเลยนะเว้ยมันสี่ชั้นแล้วมันสูงประมาณเกือบ60 เมตรอ่ะ
เออ
แล้วสมัยนั้นมันไม่เคยมีใครสร้างอะไรแบบนี้มาก่อน
จริง
แล้วอยู่ดีก็สร้างอะไรแบบเนี้ยขึ้นมาโดยแบบคิดอะไรอยู่ถึงสร้างขึ้นมาได้วะ
เราคิดอะไรถึงสร้างใหญ่ขนาดนั้นนะ
แล้วประเด็นคือมันสวยมากแล้วก็ความซับซ้อนข้างในมันก็แบบเออมันเจ๋งไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แบบมีระบบระบายน้ำที่ดีอ่ะ
ใช่
ใช่
เออ
แบบวางระบบมาดีนะเอาดีวางระบบดีนะ
ใช่
แล้วมีช่วงหนึ่งกลายเป็นโบสถ์ด้วยนะใช่ไหม
<chuckles>
เออ
เออนอกเหนือจากที่เขาแบบเป็นกีฬาสู้รบนี่มันเป็นกีฬาอื่นมันมีกีฬาอื่นด้วยไหมอันนี้สงสัย
จริงเขาก็ไว้แข่งกีฬาปกติด้วยแหละหมายถึงว่าเวลากษัตริย์
อ๋อเหรอ
อ๋
เขาอยากแข่งกีฬา
อ๋อ
อ
อ่าเออแล้วแต่
พวกจักรพรรดิพวกอะไรพวกเนี้ยเขาก็จะมาใช้ได้แต่คนปกติจะเข้ามาไม่ได้
เออ
ผมเคยเห็นรูปที่เขาสู้ทางเรือด้วยนะในโคลอสเซียมอะ
อ๋อ นั่นเหรอสู้ยัง
เออ
ทางเรือ
ไงวะ
เออเหมือนเอาน้ำมาใส่อะไรอย่างเงี้ย
เอาน้ำมาเติมอะไรแบบนี้
เออ
อ๋อ
เออ
อ่ะ
พอ
แล้วก็เอาเรือมากางกันอยู่ในโคลอสเซียมอะแล้วก็สู้
ก็ดู
ก็มีการแบบจับฉลามมา
กัน สู้กับฉลามเนี่ย
แต่เอาจริงว่าถ้ามันจะเปลี่ยนพื้นก็ไม่แปลกหรอกเพราะว่าแบบเออพื้นที่มันใหญ่มากไงจุคนได้80,000นี่มันไม่ธรรมดานะ
เออ
อืม
<chuckles>
อืม
แล้วมีประตู
เออ
แล้ว
กลมีแบบประตูกลจากใต้พื้นที่เปิด
เออ
เออ
ขึ้นมาได้อะไรเงี้ย
จริง
อืม
เออ
ไอ้ที่แปลกคือภายใน8 ปีอะสร้างกลไกเยอะขนาดนั้นทันได้ไงวะ
จริง
ในยุคนั้นใช่ไหมในแบบ
เออ
อืม
ในยุคที่ยังไม่ได้มีเทคโนโลยีมากมาย
วางสถาปัตย์มาโหดมากอ่ะ
อืม
จริง
เออ
แล้วสิ่งที่ผมสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือมันแผ่นดินไหวแล้วก็เกิดสงครามใช่ไหม แต่ผมรู้สึกว่ามันพังไปแค่แบบ 30% ของทั้งหมดอีกอะ
เออ
อืม
เออไม่ได้พังเยอะขนาดนั้น
แหว่งแหว่งไปหน่อยอ่ะเออ
โครงสร้างแม่งดีมาก
แล้วมี
เออ
อืม
อันเดียวนะน่าเป็นอันสุดท้ายที่สนใจก็คือไอ้เรื่องนักสู้ของ Gladiator อ่ะเออที่แบ่งเป็นแบบ10ระดับอะไรเงี้ย
อืม
ๆอ๋อเออใช่
คือมันมีการแบบว่าวางระบบแล้วประมาณหนึ่งอ่ะ
เหมือนคงมีแบบมียศมีอะไรประมาณหนึ่ง
เออ
เออ
เออเพราะฉะนั้นเจอกันตอนหน้าครับ Gladiator
สุดมันแน่นอน
โอเคมันแน่นอน
สุดสุดมันอะ
ครับก็ตอนนี้ก็ประมาณนี้เอามาฝากกันว่าเหมือนเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกที่มีเรื่องราวอยู่ในนั้นมากมายเลยทีเดียว
ใช่
อืม
นะครับก็เลยเอามาฝากกันก็รอติดตามว่าตอนหน้าจะเป็นอะไร แล้วกันครับกับ Narrator เรื่องเล่าที่กูอยากเล่า
เออ <laughs> อยากจะแค่อยากเล่าเฉยๆไม่ดีไม่ดีเลย
ไปดีกว่า
เอาทุกคนไปแล้วฮะสวัสดีฮะ
<laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจอกันครับ